ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Renny นิยายเสียง ฝากกดติดตามกดถูกใจกดแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดเวลาช่องลงคลิปใหม่ให้ด้วยนะครับเกี่ยวกับเล่านิยายด้วยเสียง เอ ไอ สปอยอนิเมะไปรับฟังกันเลย หลังออกจากโรงประมูลเดินไปได้ไม่ไกลนักเยี่ยเฟิงกลับขมวดคิ้วสีหน้าเขาเยือกเย็นขึ้นเล็กน้อยเขาเอ่ยกับหลี่เซี่ยวเสียงต่ำเจ้าไปก่อนพวกเราถูกสะกดรอยตาม หลี่เซี่ยวชะงักแววตาของเขาโกรธเคืองเขาคิดว่าเป็นหวังป้ากับซือถูคงแน่ เยี่ยเฟิงรีบเตือนอย่าหันหลังไม่ใช่คนของตระกูลหวังกับตระกูลซือถูหากข้าทายไม่ผิดน่าจะเป็นคนพวกนั้นที่แย่งกรงเล็บพูดเหมยเหรินกับพวกเรา หลี่เซี่ยวหยุดชะงักทันใดเขาไม่ได้หันหลังแต่กลับเอ่ยปากบอกว่า ภายในเมืองหวินอู่ยังมีคนกล้าแย่งของจากพวกเรากลางวันแสกๆหรือพวกมันคงอยากตายมาก เยี่ยเฟิงขมวดคิ้วข้ารู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่ธรรมดาคล้ายเคยเห็นที่ไหนมาก่อนเจ้ารีบไปก่อนข้าจะหาวิธีสลัดพวกเขาเอง หลี่เซี่ยวไม่ลังเลเขารีบตรงไปยังทิศทางจวนตระกูลหลี่ทันทีแม้เยี่ยเฟิงจะพูดเช่นนั้นแต่เขาก็ไม่ได้เป็นห่วงมากนักเพราะถึงอย่างไรที่นี่คือเมืองอวินอู่โดยปกติแล้วไม่มีใครกล้าล่วงเกินพวกเขา หลังจากหลี่เซี่ยวไปแล้วเยี่ยเฟิงไม่ได้จากไปทันทีเขาพยายามเดินไปในที่ที่มีคนเยอะจากนั้นรีบหันหลังมอง เขารีตาลงมิน่าละถึงรู้สึกคุ้นๆที่แท้ก็คือพวกคนที่หลายวันก่อนที่เขาเคยเจอที่โรงน้ำชานี่เอง ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าคนพวกนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสมามิน่าละถึงอยากได้กรงเล็บพูดเหมยเหรินไปครองแต่พลังของคนพวกนี้ดูเหมือนแข็งแกร่งมากเยี่ยเฟิงเดินไปคิดไป ตอนที่เจอกันในโรงน้ำชาเขารู้สึกได้ทันทีว่าคนพวกนี้ฐานะไม่ธรรมดากลิ่นอายที่แผ่กระจายมาจากตัวพวกเขา ไม่เหมือนคนทั่วไปโดยเฉพาะหญิงสาวผู้นั้นเยี่ยเฟิงจำนางได้เป็นพิเศษ เยี่ยเฟิงเดินเดินหยุดหยุดเหมือนคนเที่ยวเล่นทั่วไปเมื่อเห็นจุดใดที่คนเยอะเขาจะต้องเบียดตัวเข้าไปมุงดูด้วยทุกครั้ง ส่วนอีกสี่คนซึ่งตามอยู่ไม่ไกลนักกลับยิ่งรู้สึกหงุดหงิดให้ตายสินี่มันเกิดอะไรขึ้นพวกเขาเดินอ้อมไปอ้อมมาตามเยี่ยเฟิงหลายรอบโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เหมือนย้อนกลับมาที่โรงประมูลใต้ล่าอีกครั้ง เยี่ยเฟิงไม่ได้หันหลังเขาทำท่าเหมือนไม่สนใจและไม่ได้สังเกตเห็นพวกเขาเยี่ยเฟิงเดินเอามือไพล่หลังทำท่าเหมือนคนกำลังเดินเล่นบนถนนเดินเดินหยุดหยุดจนสุดท้ายไปหยุดที่หน้าหออุ้ยฮวา มุมปากเยี่ยเฟิงยกขึ้นเขาเดินตรงเข้าไปในหออุ้ยฮวาทันที จุดที่ห่างจากหอจุ้ยวาไม่ไกลนักคนทั้งสี่ที่แอบสะกดรอยตามเยี่ยเฟิงเงียบๆอยากจะบ่นด่าเขาสักยกนี่จะทำเช่นไรดีคงจะตามเข้าไปด้วยไม่ได้สีหน้าของหญิงสาวเปลี่ยนไปเล็กน้อยนางไม่พอใจเป็นอย่างมาก นางเกลียดคนที่มีพฤติกรรมเช่นเยี่ยเฟิงที่สุดนางโกรธจนกระทืบเท้าก่อนจะก่นด่า ไร้ยางอาย คุณหนูคือพวกเราจะรออยู่ด้านนอกหรือไม่หนึ่งในผู้เฒ่าเอ่ยถามตอนนี้พวกเขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับเยี่ยเฟิงดีคุณหนูของพวกเขาอยู่ที่นี่ด้วยพวกเขาจึงเข้าไปที่หอจุ้ยฮวาไม่ได้เด็ดขาดแต่หากรออยู่ด้านนอกใครจะไปรู้ว่าเยี่ยเฟิงจะเสร็จกิจออกมาเมื่อใด ส่วนผู้เฒ่าอีกคนหนึ่งกลับเอ่ยขึ้นด้วยความสงสัย หรือเขาจะสังเกตเห็นพวกเราแล้ว หญิงสาวเอ่ยปากคนผู้นี้ดูเหมือนไม่มีพลังยุทธเลยเขาไม่มีทางรู้ว่าถูกพวกเราสะกดรอยอยู่แน่ได้ยินว่าคนผู้นี้มีนามว่าเยี่ยเฟิงไปสืบมาว่าตระกูลเยี่ยอยู่ที่ใดของเมืองพวกเราจะรอให้เขากลับมาติดกับที่นั่นเอง ขณะที่พวกเขากำลังจะหันหลังจากไปทุกคนต่างชะงักไปแล้วรีบตามไปอีกครั้ง ให้ตายสิคิดว่าเขาจะไร้กาจแค่ไหนนี่เข้าไปไม่ถึงสิบห้านาทีก็เสร็จกิจแล้วหรือพวกลูกหลานคนรวยก็เป็นเช่นนี้ล้วนเป็นพวกไก่อ่อนทั้งนั้นภายนอกดูเหมือนพวกหุ่นกามแต่ความจริงกลับไม่เป็นงานแม้แต่น้อย พวกเขาทั้งสี่รีบตามไปโดยไม่สนใจเรื่องอื่นทั้งสี่คนตามไปเกือบครึ่งทางจึงได้หยุดเท้าลงขณะนี้พวกเขาเพิ่งสังเกตเห็นความผิดปกติคนผู้นี้เพียงแต่สวมเสื้อคลุมของเยี่ยเฟิงเท่านั้นแต่ไม่ใช่เยี่ยเฟิงด้วยรูปร่างที่คล้ายคลึงกันมากก่อนหน้านี้พวกเขาจึงไม่ทันสังเกตเอาแต่สะกดรอยตามเท่านั้น เมื่อรู้ตัวผู้เฒ่าทั้งสองจึงรีบย้อนกลับไปที่หอจุ้ยฮวาหญิงสาวกลับขมวดคิ้วบอกว่า ไปก็ไร้ประโยชน์นี่เป็นแผนล่อเสือออกจากถ้ำตอนนี้เขาคงจากไปแล้ว ประมาทเขาเกินไปเขาน่าจะสังเกตว่าถูกพวกเราสะกดรอยตามแต่แรกแล้วคิดไม่ถึงว่าเขาจะใจเย็นขนาดนี้คนล้างผลาญผู้นี้ดูถ้าจะไม่ธรรมดาหญิงสาวขมวดคิ้ว ชายหนุ่มมองดูสถานการณ์พลางเอ่ยปากกรงเล็บพูดเหมยเหรินคงตามกลับมาไม่ได้แล้ว ตอนนี้พวกเรา หญิงสาวถอนหายใจนางมองดูรอบด้านอย่างกังวลรีบไปกันก่อนเถอะหาที่ปลอดภัยรักษาอาการบาดเจ็บก่อนเกรงว่าอีกไม่นานคนพวกนั้นคงตามมาถึงที่นี่ ส่วนอีกด้านหนึ่งหลังจากกลับเข้าไปในจวนตระกูลเยี่ยแล้วเยี่ยเฟิงถึงได้โล่งอกครั้งนี้อันตรายจริงๆเขาจับกล่องสองใบที่อยู่ตรงหน้าอกย่าหนวดมังกรกับกรงเล็บพูดเหมยเหรินยังอยู่ครบ ตอนนี้เขาเพียงแต่อยากจะรีบปรุงโอสถเมื่อใดที่โอสถรวมลมปราณปรุงสำเร็จแล้วเขาจะได้ทะลวงพลังขึ้นไปอย่างวางใจ ภายในห้องรับแขกตระกูลเย่เย่อูเซิงกำลังดูสัญญากู้ยืมที่วางไว้บนโต๊ะเงียบๆมุมปากเขากระตุกเงินเกือบ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตำลึงหนำซ้ำในนั้นยังระบุไว้ชัดเจน หนังสือปลุกอารมณ์เล่มหนึ่งราคา หนึ่งแสนสามหมื่น ตำลึง พ่อบ้านโจยืนอยู่อีกด้านอย่างสงบในใจเขาคิดว่าคุณชายเปลี่ยนไปแล้วความเสเพลดูเหมือนจะไม่ค่อยเปลี่ยนแต่ความใจกล้าเปลี่ยนไปมาก ตอนนี้กล้าให้คนเอาสัญญากู้ยืมเช่นนี้มารับเงินถึงในจวนก่อนหน้านี้เยี่ยเฟิงเป็นคนเสเพลแต่ไม่มีทางทำเรื่องเช่นนี้เด็ดขาด เยี่ยอูเซิงเงียบอยู่นานจากนั้นตะโกนออกไปนอกห้องรับแขก องครักษ์ ร่างของคนชุดดำปรากฏขึ้นตามเสียงเหมือนภูตผีปีศาจ น้ำเสียงของเยี่ยอูเซิงเจือไปด้วยความโกรธเขาเอ่ยถามคุณชายกลับมาหรือยัง เรียนนายท่านคุณชายเพิ่งกลับมาถึงจวนคนชุดดำรีบตอบอย่างไม่ลังเล ท่านปู่กำลังหาข้าอยู่หรือ เมื่อคนชุดดำรายงานจบเสียงของเยี่ยเฟิงพลันดังขึ้นทันทีเมื่อเห็นเยี่ยเฟิงเข้ามาคนชุดดำจึงออกจากห้องรับแขก พ่อบ้านโจชะงักไปไม่คิดว่าเยี่ยเฟิงยังกล้าปรากฏตัวหนามซ้ำเขายังทำเหมือนไม่มีเรื่องใดเกิดขึ้นใจเย็นจนน่าแปลกใจ เยี่ยอูเซิงเห็นเยี่ยเฟิงเดินเข้ามาในห้องรับแขกเขาเก็บความโกรธเอาไว้ในใจก่อนชี้ไปที่สัญญากู้ยืมบนโต๊ะนี่เป็นฝีมือเจ้าหรือ เยี่ยเฟิงหันมองครู่หนึ่งอ๋อใช่ฝีมือข้าเองตอนนั้นบนตัวข้าไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น สาระเลวเจ้ายังมีหน้าพูดออกมาอีกหรือ ยังไม่ทันที่เยี่ยเฟิงจะได้พูดจนจบเยี่ยอูเซิงก็โมโหเสียก่อนเขาเหลืออดเต็มทนแล้วเยี่ยเฟิงไปคุยโวไว้ใหญ่โตที่ท้องพระโรงตอนนี้นอกจากจะไม่ตั้งใจฝึกฝนแล้วยังใจกล้ากว่าเมื่อก่อนประมูลหนังสือปลุกอารมณ์แล้วส่งสัญญากู้ยืมมาเป็นเงินถึงในจวนสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเยี่ยเฟิงยังทำตัวเหมือนทองไม่รู้ร้อนแม้แต่ตอบคำถามเขาก็ไม่ละอายใจสักนิด เยี่ยเฟิงตกใจเขาไม่รู้จะพูดอย่างไรดีท่านปู่ใจร้อนโมโหร้ายนักไม่ให้โอกาสเขาได้อธิบายแม้แต่น้อย การประลองบนเวทีเป็นตายใกล้เข้ามาทุกวันเจ้าไม่ตั้งใจฝึกฝนไม่พอกลับผลาญเงินไปกว่าแสนตำลึงเพื่อประมูลของพวกนี้เยี่ยอูเซิงโกรธมากสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับมนุษย์คือดีใจที่สุดกับเสียใจที่สุดเดิมคิดว่าเยี่ยเฟิงจะไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่เพียงไม่นานกลับเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้น เจ้าหลานไม่เอาไหนรีบเอาหนังสือปลุกอารมณ์ออกมาเดี๋ยวนี้เห็นได้ชัดว่าเยี่ยอูเซิงต้องการทำลายหนังสือนั่น เยี่ยเฟิงลูบใบหน้าตัวเองเพื่อเช็ดฟองน้ำลายให้สะอาดเขากระแอมหลายที ท่านปู่ท่านฟังข้าพูดก่อนเรื่องราวไม่ใช่อย่างที่ท่านคิดและหนังสือภาพนั่นไม่ได้อยู่ที่ข้า เยี่ยเฟิงพูดต่อข้าไม่ได้ตั้งใจจะประมูลหนังสือภาพปลุกอารมณ์เพียงแต่ข้าจำเป็นต้องทำเช่นนั้น ความโกรธในแววตาเยี่ยอูเซิงพุ่งขึ้นมาอีกครั้งเจ้าหลานสาระเลวนี่คือคำอธิบายหรือเจ้าไม่อยากประมูลสิ่งนี้หรือหรือว่ามีใครบังคับให้เจ้าดูของเช่นนี้ เมื่อเห็นท่านปู่กำลังจะโมโหอีกครั้งเยี่ยเฟิงรีบเอ่ยปากบอก ก่อนหน้านี้สิ่งที่ข้าได้เคยพูดไว้ในท้องพระโรงคนอื่นไม่เชื่อข้าหรือว่าแม้แต่ท่านปู่ก็ไม่เชื่อข้าหรือ เขาเงียบไปสักครู่ก่อนพูดต่อ ในสายตาของผู้อื่นข้าเป็นเพียงคนเสเพลที่กินเที่ยวเล่นรอตายไปวันๆแต่ท่านปู่ควรจะเชื่อข้าในเมื่อข้ากล้าพูดออกมาแสดงว่าข้าย่อมทำได้ตระกูลหวังกับตระกูลซือถูอยากให้ตระกูลเยี่ยจบสิ้นมาตลอดข้าจะทนได้อย่างไรท่านเอาแต่คิดว่าข้าจะพ่ายแพ้และตายบนเวทีประลองทำไมไม่คิดบ้างว่าหวังเชียวกับชื่อถืออาจจะแพ้ก็ได้ ในตอนนั้นมีขุนนางมากมายอยู่ด้วยคำพูดของข้าเป็นเรื่องตลกในสายตาผู้อื่นแต่หลายคนก็ยังสงสัยกระทั่งระวังตัวโดยเฉพาะตระกูลหวังกับตระกูลซือถูหากให้ผู้คนเห็นว่าข้ายังคงล้างผลาญเงินยังคงวงเวียนอยู่ในที่อโคจรยังคงทำตัวเหมือนแต่ก่อนทำให้ความระแวงสงสัยพวกนั้นลดน้อยลงสำหรับข้าถือว่าคุ้มค่ามากเพราะตอนนี้ข้าไม่แข็งแกร่งพอ หากแสดงตัวมากไปในตอนนี้พวกคนที่อยากจะให้ตระกูลเยี่ยพ่ายแพ้ย่อมมาหาวิธีกำจัดข้าออกไปอย่างแน่นอน เมื่อพูดจบเยี่ยเฟิงถอนหายใจในใจเขารู้สึกจนใจเขายกมือขึ้นพลังลมปราณในเส้นชีพจรเดินพลังทันทีพลังลมปราณสีแดงพุ่งออกจากปลายนิ้วของเขากลางอากาศเหมือนมีเสียงวัตถุฝ่าอากาศดังขึ้นจากนั้นเกิดเป็นเสียงดังก่อนจะเจาะทะลุพื้นห้องรับแขก เยี่ยอูเซิงที่เดิมที่ยังโกรธเคืองชะงักไปทันทีเดิมที่เขาอยากจะด่าเยี่ยเฟิงยกใหญ่แต่เมื่อเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นความโกรธเคืองภายในใจเขาหายไปจนหมดมีเพียงความตกตะลึงเท่านั้นที่เข้ามาแทนที่ เขาเห็นเยี่ยเฟิงมาตั้งแต่เด็กพูดได้ว่าเขาเป็นคนเลี้ยงเยี่ยเฟิงให้เติบใหญ่เยี่ยเฟิงเป็นคนที่มีแผนสูงเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อใดการพลังยุทธของเขาก้าวไปอยู่ในภพรวมลมปราณขั้นสามตั้งแต่เมื่อใดหลายวันก่อนพลังของเยี่ยเฟิงยังอยู่ที่เปิดชีพจรขั้นสามไม่ใช่หรือ เยี่ยอูเซิงชะงักแม้แต่พ่อบ้านโจที่อยู่ด้านข้างก็ชะงักไปพร้อมสีหน้ายากที่จะเชื่อในใจของทั้งสองเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่รู้จะเริ่มถามจากตรงไหนก่อน เยี่ยเฟิงอายุเพียงสิบเจ็ดปีเขาเป็นคนเสเพลมาตลอดชื่อเสียงฉาวโฉดหากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการแสร้งทำของเยี่ยเฟิงเช่นนั้นเล่ห์เหลี่ยมของเยี่ยเฟิงล้ำลึกขนาดไหนกัน พ่อบ้านโจที่กำลังชะงักอยู่มองเห็นแววตาสุขุมหลักแหลมของเยี่ยเฟิงภายใต้ความฉลาดของเขายังมีความเด็ดเดี่ยวรวมอยู่ด้วยความเหลี่ยมจัดของเยี่ยเฟิงน่ากลัวกว่าตาแก่ที่อยู่มาหลายสิบปีอย่างเขาเสียอีกหากไม่ได้ยินไม่ได้เห็นด้วยตัวเองเขาไม่มีทางเชื่อเด็ดขาด เยี่ยเฟิงถอนหายใจรอยยิ้มบนใบหน้าหายไปเอ่ยขึ้นด้วยความเข้าใจ แม้จะเริ่มต้นสายไปบ้างแต่ก็ยังไม่สายเกินไป คำพูดของเขาเกรงว่าคงมีแต่เขาเท่านั้นที่รู้ทว่าตอนนี้เยี่ยอูเซิงกับพ่อบ้านโจไม่ได้ตั้งใจฟังพวกเขายังคงตกตะลึงอยู่ อัจฉริยะด้านปรุงโอสถอีกทั้งยังมีคัมภีร์จักรพรรดิอยู่กับตัวพื้นฐานทุกอย่างถูกฝึกตั้งแต่ชาติที่แล้วนี่ไม่ถือว่าสาย เยี่ยเฟิงไม่ได้พูดสิ่งใดต่อเขาถอนหายใจอีกครั้งก่อนจะเดินออกจากห้องรับแขก หลังจากเยี่ยเฟิงจากไปสักพักเยี่ยอูเซิงกับพ่อบ้านโจถึงเริ่มรู้สึกตัวทั้งสองหันมองหน้ากันแววตาเลื่อนลอยเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันรู้สึกว่าสิ่งที่ได้พบเจอเมื่อสักครู่ไม่ใช่เรื่องจริง เมื่อเยี่ยเฟิงกลับถึงจวนเขารีบนำหญ้าหนวดมังกรออกมาอย่างไม่รอช้าแววตามีแต่ความดีใจสมุนไพรที่โอสถรวมลมปราณต้องใช้ครบถ้วนเสียที เมื่อมีโอสถรวมลมปราณพลังของข้าคงจะทะลวงไปถึงภพเปิดตันเถียนในไม่ช้า ขณะนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงวันทว่าเยี่ยเฟิงกลับปิดประตูห้องโดยไม่ลังเลและเริ่มปรุงโอสถทันที สมุนไพรที่เป็นส่วนผสมของโอสถรวมลมปราณมีเยอะมาก ถึงแม้ในตอนนี้พลังยุทธของเยี่ยเฟิงจะอยู่ที่ภพรวมลมปราณขั้นสามอีกทั้งยังมีพลังหยางที่เข้มข้นมากกว่าคนทั่วไปแต่เขาก็ยังระมัดระวังอย่างมากในการปรุงโอสถครั้งนี้พลังลมปราณสีแดงพวยพุ่งพุ่งออกมาจากร่างกายของเขาแล้วมุ่งสู่เตาหลอมโอสถ สมุนไพรนานาชนิดหลอมละลายไปอย่างรวดเร็วก่อนจะถูกสกัดออกมาเป็นของเหลวเข้มข้นหน้าผากของเยี่ยเฟิงมีเม็ดเหงื่อผุดออกมาเขาควบคุมพลังลมปราณด้วยความระวังให้มันค่อยๆห่อหุ้มสมุนไพรแต่ละต้นเอาไว้ เมื่อสมุนไพรแต่ละชนิดถูกหลอมละลายจนมีกลิ่นหอมที่แตกต่างกันเยี่ยเฟิงยิ่งระวังมากขึ้น เขายกสองมือขึ้นแล้ววาดไปช้าๆพลังลมปราณถูกส่งออกมาจากเส้นชีพจรอย่างต่อเนื่องพลังลมปราณสีแดงสดดั่งเปลวเพลิงที่กำลังเคลื่อนไหวพวกมันห่อหุ้มหยดสมุนไพรที่เป็นของเหลวเอาไว้ภายในเพื่อเข้าสู่กระบวนการสกัดขั้นต่อไป น่าจะใช้ได้แล้ว หลังจากผ่านไปสักครู่เยี่ยเฟิงมองก้อนของเหลวสีแดงสดที่มีขนาดเท่านิ้วหัวแม่มือสองก้อนพร้อมพิมพ์ขณะนี้หน้าผากของเขายังมีเม็ดเหงื่อให้เห็นบ้างเขาพ่นลมหายใจยาวจากนั้นเดินพลังลมปราณภายในเส้นชีพจรเต็มกำลังแล้วส่งพลังทั้งหมดไปที่เตาหลอมทันที เพลง เตาหลอมโอสถสีแดงสั่นสะเทือนเล็กน้อยทั่วทั้งเตาหลอมเปล่งแสงสีแดงเป็นระยะต่อมากลิ่นหอมกรุ่นของสมุนไพรค่อยๆลอยออกมาจากเตาหลอมเป็นระยะ ฮ่าฮ่าข้านี่มันอัจฉริยะจริงๆในที่สุดโอสถลมปราณก็กลายเป็นสีแดงสดจนได้กลิ่นของสมุนไพรก็เข้มข้นขึ้นตามคาดยิ่งกลิ่นหอมเข้มข้นเช่นนี้สรรพคุณของยาก็ยิ่งให้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นด้วยเช่นกัน สองตาของเยี่ยเฟิงลุกวาวชาติก่อนเขาคืออัจฉริยะด้านการปรุงโอสถคนหนึ่งทว่าโอสถรวมลมปราณที่ปรุงได้ไม่ใช่ระดับที่ดีที่สุดไม่เพียงเยี่ยเฟิงเท่านั้นแม้แต่อาจารย์ของเขาก็ไม่เคยทำได้แม้โอสถรวมลมปราณจะเป็นเพียงโอสถทั่วไปแต่เคยมีคำเล่าลือว่าระดับคุณภาพสูงสุดของโอสถนี้คือตัวยาจะอยู่ในรูปสีแดงสด หรือเป็นเพราะพลังลมปราณที่เดินพลังจากจักรพรรดิสูตรต่างจากพลังทั่วไปหรือเป็นเพราะเหล็กเทพซื้ออย่างที่ทำให้ผลเป็นเช่นนี้เยี่ยเฟิงได้แต่สงสัยในใจ เขาไม่ได้รีบร้อนกินโอสถเข้าไปแต่กลับเก็บกวาดพื้นที่แล้วนั่งเข้าฌานก่อนจะเริ่มเดินพลังจักรพรรดิสูตรเงียบๆนี่เป็นการทะลวงพลังในภพใหญ่การเปิดตันเถียนไม่ใช่เรื่องเล็กเขาจำเป็นต้องปรับให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่ดีที่สุดอีกอย่างการทะลวงพลังขึ้นไปภพเปิดตันเถียนมีความเคลื่อนไหวเด่นชัดหากต้องการทะลวงพลังที่นี่จะต้องมีคนในจวนตระกูลเยี่ยสังเกตเห็นแน่นอน ตั้งแต่กลางวันจนถึงพลบค่ำหลังจากปรับพลังของตัวเองอยู่หลายชั่วยามเยี่ยเฟิงถึงได้เก็บพลังจากนั้นหยิบโอสถรวมลมปราณแล้วมองดูเวลาก่อนจะแอบออกไปจากจวนตระกูลเยี่ยเงียบๆเหล่าองครักษ์ที่คอยคุ้มกันเยี่ยเฟิงถูกสั่งให้ถอยไปแล้วหลังจากเห็นพลังของเยี่ยเฟิงอยู่ในภพรวมลมปราณขั้นสามเยี่ยอูเซิงจึงสั่งให้พวกองครักษ์กลับไปจนหมด เขารู้ว่าในตัวเยี่ยเฟิงมีความลับที่ไม่อาจให้ผู้ใดล่วงรู้ได้ในเมื่อเยี่ยเฟิงไม่ได้อธิบายเขาก็ไม่อยากไปเค้นถามเพราะเขารู้ดีเรื่องเช่นนี้มีคนรู้ยิ่งน้อยยิ่งดี เยี่ยเฟิงอาศัยความมืดมิดออกจากเมืองอวินอูไปยังนอกเมือง เขาเลือกสถานที่มิดชิดแห่งหนึ่งหลังจากนั่งขัดสมาธิเขาได้กลืนโอสถรวมลมปราณเข้าไปเมื่อโอสถเข้าสู่ร่างกายพลังลมปราณที่หลับไหลอยู่ภายในเส้นชีพจรของเยี่ยเฟิงระเบิดออกมาทันที พวกมันเดินพลังได้เองโดยที่เยี่ยเฟิงไม่จำเป็นต้องนำทาง แต่เยี่ยเฟิงไม่กล้าชะล่าใจเพราะภพเปิดตันเถียนเป็นภพที่สำคัญมากในการฝึกยุทธเขารีบกำจัดสิ่งฟุ้งซ่านภายในจิตใจออกไปแล้วเดินพลังเคล็ดวิชาจักรพรรดิสูตรเต็มกำลัง โครม หลังจากผ่านไปสิบนาทีภายในเส้นชีพจรของเยี่ยเฟิงเกิดเสียงโครมครามดังขึ้นคล้ายเสียงของม้าหมื่นตัวกำลังวิ่งทะยานพลังลมปราณสีแดงวิ่งรวดเร็วยิ่งขึ้นภายในเส้นชีพจรต่างๆเยี่ยเฟิงรีบใช้เคล็ดวิชาจักรพรรดิสูตรนำพาพลังลมปราณเหล่านี้ให้วิ่งไปที่จุดตันเถียน ความจริงตันเถียนคือจุดชีพจรอีกแห่งหนึ่งและเป็นจุดชีพจรให้เหมือนกันเพียงแต่มันแตกต่างจากที่อื่นคัมภีร์จักรพรรดิเดิมที่อยู่ในจุดไหของเยี่ยเฟิงอยู่แล้วมันเพียงแค่ถูกเปิดให้เชื่อมกับจุดอื่นไม่ได้ถูกเปิดให้ลึกเข้าไปถึงแก่น มันคือแหล่งรวบรวมของเส้นชีพจรต่างๆเมื่อพลังลมปราณที่บ้าคลั่งเหล่านั้นถูกนำทางโดยเคล็ดวิชาจักรพรรดิสูตรมันได้พุ่งไปยังจุดตันเถียนภายในเสี้ยววินาทีดั่งสายนีร้อยสายไหลกลับสู่ทะเลดั่งมวลปักษากลับไปยังรัง วินาทีนั้นพลังลมปราณทั้งหมดได้พุ่งไปที่จุดตันเถียนอย่างรุนแรงและบ้าคลั่ง โครม ร่างของเยี่ยเฟิงสั่นสะเทือนไปทั้งร่างภายในเส้นชีพจรเหมือนเกิดการฉีกขาดการพุ่งเข้าใส่ครั้งแรกไม่สามารถเปิดจุดตันเถียนได้พลังลมปราณชนเข้ากับปราการหนาจนกระจัดกระจายราวกับสูญเสียการควบคุม เยี่ยเฟิงตกตะลึงเขารีบรวบรวมสมาธิเพื่อควบคุมพลังที่บ้าระห่ำจากนั้นคอยนำทางมันไปที่จุดตันเถียนอีกที หนึ่งครั้งสองครั้ง ในครั้งที่สี่นั้นเยี่ยเฟิงรู้สึกเหมือนทั่วทั้งร่างใกล้จะฉีกขาดภายในเส้นชีพจรทั่วร่างรู้สึกเจ็บปวดจนยากจะอธิบายหากครั้งนี้ยังทะลวงพลังไม่สำเร็จเขาเองก็ยากที่จะยืนหยัดอีกต่อไปการทะลวงพลังในคืนนี้คงต้องล้มเลิก ร่างกายของเยี่ยเฟิงสั่นเทิ้มอย่างต่อเนื่องทุกครั้งที่รวบรวมพลังลมปราณแล้วส่งไปที่จุดตันเถียนสิ่งที่ตามมาคือความเจ็บปวดที่ยากจะจินตนาการก่อนหน้านี้เยี่ยเฟิงเองไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้น อีกเหตุผลหนึ่งอาจจะเป็นเพราะระยะเวลาที่สั้นเกินไปแม้พลังจะอยู่ที่ภพรวมลมปราณขั้นสามแล้ว แต่เพราะก่อนหน้านี้ทะลวงพลังรวดเร็วเกินไปทำให้พลังในแต่ละภพไม่เสถียรมากพอ เปิดให้ข้าเดี๋ยวนี้ เยี่ยเฟิงคำรามเสียงต่ำเขากัดฟันกรอดพยายามอดกลั้นต่อความเจ็บปวดที่เหมือนถูกเลาะเอ็นเลาะกระดูกแล้วเดินพลังจักรพรรดิสูตรอย่างบ้าคลั่งขณะนี้พลังลมปราณของเขาเหมือนแม่น้ำที่เชี่ยวกราดเกิดเป็นเสียงดังโครมครามแล้วพุ่งเข้าใส่จุดตันเถียนภายใต้การชี้นำของเยี่ยเฟิง หากมีผู้ใดล่วงรู้วิธีการของเยี่ยเฟิงคงจะตกตะลึงอย่างมากการเปิดตันเถียนโดยไม่สนใจสิ่งใดนั้นมีผลลัพธ์อยู่สองอย่าง หนึ่งคือสามารถเปิดตันเถียนได้เส้นชีพจรถูกเปิดและเชื่อมถึงกันทั้งหมดสองคือการเปิดตันเถียนล้มเหลวเส้นชีพจรเสียหายอย่างหนักเพราะแบกรับพลังลมปราณที่บ้าคลั่งไม่ไหว โครม ร่างกายของเยี่ยเฟิงสั่นสะท้านอีกครั้งจุดตันเถียนเกิดเสียงดังอึกทึกเหมือนประตูใหญ่ที่แน่นหนาถูกเปิดออกต่อมาพลังลมปราณที่บ้าคลั่งเหล่านั้นรีบพุ่งเข้าสู่จุดตันเถียนภายในเสี้ยววินาที จุดตันเถียนถูกเปิดแล้วแม้จะแค่หนึ่งขั้นและเล็กมากแต่กลับรองรับพลังลมปราณเอาไว้ได้ทั้งหมด ขณะนี้ในใจของเยี่ยเฟิงว่างเปล่าความเจ็บปวดที่รวดร้าวไปถึงหัวใจก่อนหน้าค่อยๆหายไปหลังจากจุดตันเถียนถูกเปิดออก จุดตันเถียนสามารถพูดได้ว่าเป็นรากฐานของผู้ฝึกยุทธการเปิดจุดตันเถียนสำเร็จหมายความว่าเส้นชีพจรเชื่อมต่อกันทั่วทั้งร่างพลังลมปราณจะไม่หลับไหลอยู่ภายในเส้นชีพจรอีกต่อไปแต่จะไปรวมอยู่ในจุดตันเถียนทั้งหมดถือว่าเป็นที่อยู่ของมันอย่างแท้จริง ภายในรัศมีหนึ่งร้อยเมตรที่เยี่ยเฟิงอยู่พลังฟ้าดินสั่นสะเทือนก่อนมารวมตัวกันที่เยี่ยเฟิงที่นี่เหมือนเกิดลมพายุขึ้นกระทันหันใบไม้รอบด้านเกิดเสียงเสียดสีกันใบไม้ที่ร่วงหล่นลงบนพื้นถูกพัดจนไปอยู่กลางอากาศ พลังลมปราณสีแดงภายในร่างของเยี่ยเฟิงเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกครั้งมันกลายเป็นสีทองอ่อนอยู่ในจุดตันเถียนเหมือนบ่อน้ำสีทองเล็กๆแห่งหนึ่ง ตันเถียนที่เพิ่งถูกเปิดออกมีลักษณะเหมือนบ่อน้ำเล็กแห่งหนึ่ง จากนี้หากพลังของเยี่ยเฟิงทะลวงไปอีกบ่อน้ำนี้จะค่อยๆขยายใหญ่จนกลายเป็นทะเลสาบกระทั่งกลายเป็นมหาสมุทร เยี่ยเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่เงียบๆเขาหลับตาสีหน้าอิ่มเอมคิ้วที่ขมวดจนเป็นปมคลายออกลมหายใจเปลี่ยนเป็นสม่ำเสมอ พลังจากเคล็ดวิชาจักรพรรดิสูตรค่อยๆเดินอย่างช้าๆจนกระทั่งผ่านไปครึ่งชั่วยามเยี่ยเฟิงถึงได้ลืมตาขึ้นเขาสัมผัสกับจุดตันเถียนที่เพิ่งถูกเปิดอย่างเงียบเชียบจนริมฝีปากของเขายกขึ้นเป็นรอยยิ้ม การเปิดตันเถียนมีความหมายมากหากผู้ฝึกยุทธสามารถเปิดตันเถียนได้ผู้นั้นจะเป็นผู้แข็งแกร่งในสายตาคนทั่วไปดังเช่นองค์หญิงเมืองอวินอูอวินหานเยียน แต่พบเปิดตันเถียนแบ่งเป็นสิบอันดับขั้นการทะลวงพลังในแต่ละขั้นเป็นไปได้ยากมากเป็นระดับภพที่มีการโต้แย้งมากที่สุดในโลกของการฝึกยุทธและระดับขั้นที่ต่างกันก็ทำให้พลังของผู้ฝึกต่างกันราวฟ้ากับเหว เยี่ยเฟิงลุกขึ้นแล้วเดินไปอีกด้านเสื้อผ้าของเขาเปียกไปด้วยเหงื่อเกือบทั้งหมดขณะนี้ยังเหนียวติดเนื้อตัวเขาอยู่เขาจึงอยากชำระร่างกาย บนท้องฟ้ามีหมู่ดาวระยิบระยับพระจันทร์เต็มดวงเด่นเป็นสง่ากลางท้องฟ้าภายใต้แสงจันทร์สีเงินสาดส่องทั่วทุกแห่งถูกปกคลุมไปด้วยแสงสีเงินเงียบสงัดและลึกลับ เมื่อเดินผ่านป่าไปจะเจอกับแม่น้ำสายเล็กที่คดเคี้ยวไปสู่ที่ที่ไกลออกไปมันดูเหมือนเส้นหยกภายใต้แสงจันทร์สาดส่อง หากเดินเข้าไปดูใกล้ๆข้างแม่น้ำจะเต็มไปด้วยดอกไม้สีสันสดใสนี่คือดอกซิงเยเวสิ่งพิเศษของดอกซิงเยลอยู่ตรงที่จะเบ่งบานเฉพาะค่ำคืนที่ปลอดโปร่งอีกอย่างเกสรดอกไม้จะเปล่งแสงอ่อนๆภายใต้แสงจันทร์ซึ่งหาพบได้ยากมาก ข้ากำลังจะอาบน้ำที่นี่แต่ทำไมดูเหมือนสาวงามกำลังจะลงเล่นน้ำเล่าเยี่ยเฟิงรีบถอดเสื้อผ้าทิ้งไปอย่างรวดเร็วแล้วดำลงไปในน้ำทันที ท่ามกลางน้ำใสเย็นเยี่ยเฟิงรู้สึกสบายสดชื่นไปทั้งตัวอย่างบอกไม่ถูกน้ำในแม่น้ำช่วยชะล้างเหือไคลบนร่างของเขาไปจนหมดเหมือนช่วยชำระล้างความกลัดกลุ้มของเขาไปด้วย ขาข้า ในตอนที่เยี่ยเฟิงเพิ่งโดดลงแม่น้ำจุดที่ห่างจากเขาไปหลายเมตรเกิดเป็นน้ำกระเซ็นออกเป็นวงหญิงสาวนางหนึ่งรีบผุดขึ้นจากน้ำด้วยความตกใจนางรู้สึกเหมือนมีบางอย่างลงมาในแม่น้ำดึกขนาดนี้คงจะเป็นสัตว์ป่าข้ามแม่น้ำหรือไม่ก็หิวกระหายน้ำเป็นแน่ แต่ใครจะไปคาดคิดว่านั่นไม่ใช่สัตว์ป่าแต่เป็นคนต่างหาก